สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 25 เดือน 3 ปี 65 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว คลื่นหลักดักไก่ป่าอีลุ้มนกกวักให้ได้ชมกันครับผม รายละเอียดสินค้าที่ได้เห็นอยู่ข้างหน้านี่เป็น งานสั่งครับผมนี่ครับเป็นงานสั่งเฮ็ด คือเนี่ย 31หลัก พร้อมโดยลังเก็บ นี่ครับที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่นี่ฮะลังเก็บพร้อมโดยคลื่นอีก 31หลัก 400 บาทครับผม 400 บาท ค่าจัดส่งด่วนเก็บปลายทาง 50 บาทครับผมรอชำระเงินอยู่หน้าบ้าน 450 บาทครับนี่ฮะ เป็นรายละเอียดสินค้า ที่ทางค่ายเซียนคลื่นได้นำมา รีวิวให้ได้เบิ่งได้ชมครับผมสำหรับท่านที่สิสั่งเฮ็ดเอ็นเบอร์ใดก็ โทรมาคุยรายละเอียดได้ครับผม นี่ก็เป็นงานสั่งครับผมงานสั่ง ลักสเตนเลส สายเมนเสือกถักลายกระดูกงู นี่ครับ สายหนากระต่อระบบล็อกครับผมสาย PE ห่วงทองเหลืองเบอร์ 16 ตัวนี้เป็นเอ็นเบอร์ 80ครับผมนี่ฮะสำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็สิได้เบิ่งได้ชม ก่อนจัดส่งครับผมเนี่ย นี่ก็เป็น บ่วงเดียวครับผมเป็นคืนเดียว 31 หลัก สายนาระบบล็อกสำหรับท่านที่สนใจ หรือว่าเป็นคืนผีเสื้อ 15 หลัก 30 บ่วงกับราคาเดียวกันครับผมราคาเดียวกัน ก็สำหรับท่านใดที่ตามหาอยู่ก็เบิ่งรายละเอียดสินค้าเนื้องานความชัดเจนกัน นี่ฮะ ก็มัก ชอบสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม เนี่ยรายละเอียดสินค้าหน้าร้านก็ สำหรับท่านที่อยากเฮ็ดคืนนี่ฮะอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ ทักเข้ามาได้ครับผมสินค้าก็มีพร้อมจัดส่ง บางสิ่งบางอย่างอาจสิบ่ได้รีวิว ให้ลูกค้าได้ชมครับผม ถ้าอยากได้สินใดก็ ทักโทรเข้ามาได้ครับผมก็ขอฝากรายละเอียดสินค้าเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ